ค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านมาลีบอนสีนะคะ ที่ขายหน้าโรบินสันนะคะ เมื่อวานลงคลิปไม่ทัน วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้ายนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ สามารถสั่งซื้อทางพัสดุได้นะคะ ร้านเขาสามารถส่งพัสดุได้นะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ
อันนี้เหลืองอะไรเนาะเหลืองเหลืองนี่ แปดสิบบาทเนาะ องคุลิมานร้อยห้าสิบ สีบุรีรัมย์ นิมนต์สวรรค์ร้อยห้าสิบ สีบุรีรัมย์เนาะ ลูกไม้ สีบุรีรัมย์ นี่ ค่ะนี่ลูกไม้สามร้อย อันนี้ต้นใหญ่แล้วลูกไม้ เพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสี ด่างสามร้อยนะคะ ร้านมาลีบอนสีอันนี้ชายชล เท้ารำไพนี่ต้นเล็ก เท้ารำไพต้นต้นเล็กนี่ไม่เห็นราคา เออ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ติดราคา
ราคาถูกแล้วค่ะพี่นีขาย
เออ อสงไขยนี่โตแล้วนี่แปดร้อยบาท มีสีแล้วอสงไขยมีสีแล้ว
ค่ะ
เจ้าพญานาหมื่น เจ้าพญานาหมื่น
มันไม่ป้ายมันมาจากพ่อแม่เดียวกันแต่ว่ามันไม่ป้ายเขียวเหมือนนี้ค่ะ
มันไม่ป้ายอสงอ่า อสงไขยไม่ป้ายเนาะ
จ้ะอันนี้อสงไขยป้ายแต่เจ้าพญานาหมื่นไม่ป้ายค่ะมันเป็นสีแดงล้วน
อ่า
สีชมพูล้วน
เท้าลำไพนี่ไม่มีราคา
ห้าร้อยห้าร้อย
อ๋อห้าร้อยเนาะ
ไม่ได้เขียนราคาใช่ไหม
ใช่
ได้ได้
ไม่มีราคานี่เนาะ
ห้าร้อยท้าลำไผ่ต้นเล็ก
ใครสนใจก็ สั่งซื้อเนาะเราจะลงเบอร์โทรไว้เหมือนเดิ้ม
ได ค่ะเหมือนเดิม
ศิลาหุ้มทองห้าร้อยบาท นี่
ต้นใหญ่ๆเลยค่ะนี่มีสามต้นค่ะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ต้นใหญ่ ทำไมต้นใหญ่กับต้นเล็กราคาเท่ากันเลย
ให้สำหรับคนใครมาก่อนก็ได้เลือกต้นใหญ่ไปก่อน
ให้มาก่อนเอาไปก่อน
<laughs>
อันนี้สีบุรีรัมย์แม่เนาะ
จ้ะอ้าวไม่ได้มาสีบุรีรัมย์
เอ้ยไม่ใช่ชายชลอุ้ย
ค่ะ
หลง
พี่นี
<laughs> หลง หลง
จ้า
ทศกัณฐ์
จ้ะ ทศกัณฐ์ตั้งแม่พันแปด
ตั้งแม่ เท่าไหร่
พันแปดค่ะ
พันแปดร้อยบาทเนาะ
จ้ะ
นี่ทศกัณฐ์มี
มีลูกอยู่สองลูก
มีลูกเยอะแล้วนี่ โอเคทศกัณฐ์
มีต้นเล็กนะคะที่นี่นี่สองต้น
อ่าทศ
ราคาพิเศษ
ไหนตรงไหนเห็นนี่นี่ใช่ไหม
ทศกัณฐ์
ที่ว่าว่าสวย
ชายชลอันนั้น
สองต้นทีนี้
นี่ทศกัณฐ์เท่าไหร่ล่ะต้นนี้นะ
อันนี้หนูเขียนไว้สามร้อย
สามร้อยโอ้มีกัดสีแล้วตัวนี้
จ้ะ จ้ะเริ่มจะออกสีแล้วจ้ะจ้ะ
กัดสีแล้วทศกัณฐ์สามร้อยบาทเนี่ยเห็นไหม โตขึ้นก็สวยนะ
หนึ่งร้อยบาท
มีหัวใหญ่เลยนะ
<laughs>
เดี๋ยว
ไอ้ไหนอะ
ตกเลขศูนย์อีกนึงตกเลขศูนย์อีกนึง
เอาไม่ได้หลบออกแล้วค่ะ
หนึ่งว่า หนึ่งร้อยบาทจะเอาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> มีหัวไงมันมีหัว
โอ้ยเราเถอะ ที่ว่าลบออก
พอดีเขียนมันอันนั้น
อุ้ยคุ้มค่ะร้อยหนึ่งเอ้ยพันหนึ่ง
เฮ้ย
สวย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ อันนี้สองพันห้านี่ ดูดูหนอมันสิ
มีทั้งลูกทั้งหลานเลย
คิดถึงสมัยแบบแพงเนาะ
เนาะ
เนาะเป็นหมื่นเนาะพี่นีเนาะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ค่ะสองพัน
ใช่
เนาะสามพัน
โอ้ย
เคยขายได้ถึงสามพันนะต้นขนาดเนี้ยสามพันพากันแย่งกันซื้อ
ใช่ ใช่
โอ้ย
ไปช่วยเขาไลฟ์สดโอ้โห
เออ ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลย
เหรอ
อันนี้สองพันแปดไหมพี่นี่หนู
สงสารเนาะ
ใช่ตอนนั้นน่ะ
งง
สงสารชายชล
ต้นน้อยๆขนาดเนี้ย
ผ่านมาก็
สองพันแปดนี่ตั้งแต่แบบ
อันนี้เหลือสองร้อย
เพื่อจะสนุกเนาะค่ะ
สนุกเมื่อก่อนไปช่วยเขาไลฟ์สดโอ้
ตอนนี้เหลือสองร้อย
เออ
อืม
ขายแรกๆนี่ขายอันนี้ได้ไหมโอ้ย
เหมือนเขาเหมือนเขามา
เนาะ
ดีใจ
ถามไอ้ออดิบแหละ
เออ
อืม
ออดิบต้นหนึ่งต้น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 ด่างอะสามร้อยห้าสิบแต่ต้นไม่ด่างสามสิบห้าบาท
จ้า จ้า
คนก็บอกว่าโอ้ย
เอ อนั่นแหละนั่นแหละที่นี่ เลือกเลยเด้อจ้านี่
เออ
ห้าสิบบาท
แต่กุมารนี่สวยจัง
อืม
จากกัดซีแล้วนั่นแล้วแล้ว
องคุลิมานเนาะ
เออ
องค์ทุลี
อืม
ราคาแบ่งปันราคาแบบ ซ้ำนี่แหละ เออ
ก่อนได้นะ
อันนี้นะงามอืมอืม จ้ะ
สวยอ่ะ
มันกัดสีแล้วมันงาม
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ทุ่งรัตนา ใบใหญ่สวย
พุ่ง
ทุ่งรัตนา
อืมมัน